ย้านผีหลอกบ่
โดย
เมื่อทางท่าหอนะ
ลัดธง
ท่าทงบ่เมื่อทางท่าหอ
ลัดทงทางไหน
เขาเจ้าเห็นนั่น เห็นลิงเห็นอันนั่นบ่ได้เห็นบ่บ่ได้มาบ่ทาง
บ่เห็น
โอ้เขาเจ้าเห็นลิงเด้
น้องหนิงเมื่อก็พอดีได้ดึงหางมันขึ้นเลย
<laughs> แถวนี้เด้มันมาแถวนี้
ลิงอย่างลิงโกก
มันมาเพิ่นเห็นมันโตนอยู่หัวแหละ
มาแต่ไสเด้เนาะ
โอเคสบายดีน้องหนิง
สบายดี
สบายดีสบายดี เอาพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ อยู่
อยู่กับน้องหนิงคือเก่า
แม่นอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเสียงลมพัดอู้พี่น้องเนาะ
เอาจังได
อากาศหนาวอีหลีพี่น้องมื้อแลงนี่พอจ้อยสิได้ ซักแห้งแล้วพี่น้องเนาะบ่ได้อาบน้ำซ้ำจัก
บ่เคยจักเถื่อ
อ๋อเห็นว่าพี่น้องบ่หยอกบ่จ้อยเพิ่นอยู่หน้าพี่แฮงลมแฮงหนาวเนาะน้องหนิงเนาะ
โดย
น้องหนิง อยู่ให้อยู่นา
เมื่อนอนบ้านบ่มื้อแลงอะ
เมื่ออยู่
เมื่อซุมื้อบ่
โดย
โอ้ เอาเพิ่นเมื่อซุมื้อพี่น้องเนาะ
เขามือย่างเมื่อบ่
ย่างเมื่อนี่แหละ
เมื่อ
ย่างเมื่อเนาะ
หาเมื่อซี่ก็ ฮอดไวอยู่เพราะว่าลมพัดเมื่อ <laughs>
ค่ำบ่แต่ละมื้อเมื่
มื้อก็ค่ำ มื้อก็บ่ค่ำ
อย่างเมื่อผู้เดียวนะ
โดย
บ่ย่านบ่
ย้านอยู่
ย้านบ่น้องหนิง
ย้าน
เมื่อนำทางก็ย้านย้านอีสัง ย้านผีหลอกบ่
โดย
เมื่อทางท่าหอนะ
ลัดธง
ท่าทงบ่เมื่อทางท่าหอ
ลัดทงทางไหน
เขาเจ้าเห็นนั่น เห็นลิงเห็นอันนั่นบ่ได้เห็นบ่บ่ได้มาบ่ทาง
บ่เห็น
โอ้เขาเจ้าเห็นลิงเด้
น้องหนิงเมื่อก็พอดีได้ดึงหางมันขึ้นเลย
<laughs> แถวนี้เด้มันมาแถวนี้
ลิงอย่างลิงโกก
มันมาเพิ่นเห็นมันโตนอยู่หัวแหละ
มาแต่ไสเด้เนาะ
บ่ฮู้คือกันเด้ ลิงเขาเจ้าเนาะมันออกแต่สวนบ่หรือว่าแต่ไสพี่น้องเอ้ยเนาะ ลิงใหญ่พอสมควร
ช้ำน้องหนิงนี่บ่
<laughs> ก็บ่ซ้ำดอกเนาะ ก็มา แบบว่า บางคนก็ย้านอยู่เด้มันมามันลิงมันสิดื้อแน่หั้นนะ
ไปไสผู้เดียวก็บ่กล้าไปแล้วบัดนี้
ย้านบ่
โดย
มันมาทางนี้แหละทางห้วยนี่แหละทางนั้น มันย่างมานะ
ในใดคุมื้อนี่น้องหนิงบ่ได้คุยกับผู้บ่าวบ่
บ่มีคุยกับผู้ใด
บ่มี ยันว่ามีคนมาจีบมาคุยมาลม
บ่มี
แต่หึงเลย
ให้บ่บ่อยให้บ่จ้อยหาผู้บ่าวให้อยู่เนาะ
โดย
ให้บ่จ้อยหาผู้บ่าวให้ว่าซั่นพี่น้องเนาะ พอสิได้คุยน้องหนิงว่ะ บ่จอยบ่หาให้ก็บ่ได้คุยแล้วเนาะน้องหนิงเนาะ
หามาใช้ภาษีหาเป็น
แม่นบ่บ่จอย
เอาแต่ผู้หมักเท่าเนาะ <laughs> นี่แหละน้องหนิงก็มาอยู่นะกินข้าวกับยังน้องหนิงวันนี้
กินกับแกงเขียด
กินข้าวแกงเขียด
โดย
แกงเขียดแกงกบ แกงใส่ใบผักบัวบ่
แม่น
สร้างว่า
สั่งว่าได้ไหนแกงใส่ใบผักบัว หรือว่าน้องแดงแกงใส่หม้อ
ให้หมอให้หยังล่ะว่าบ่จอย
แม่นว่าน้องหนิง
แกงใส่หม้อก็แม่น
แกงตอนเว้นฮอดตอนแรงผมว่าอย่าง หรือว่าแกง ตอนแรกกินหมดตอนเว้นแล้วตอนแรกหากินไหม
แกงกินตอนแลงนี่แหละ
มาบัดนี้เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดน้องหนิงบัดนี้ เพิ่นสิก่อขึ้นอีกบ่หรือว่าแนวใดก่อแอวบ่
บ่รู้นำเพิ่น
บ่รู้เนาะเรื่องเรือนนี่ก็ได้
โดย
น้องหนิง
เพราะว่าเห็นอิฐคือบ่หลายปานใดหั้นนะ อิฐมีเท่านั้นบ่บล็อก
แม่น
เพิ่นสิก่อแอลขึ้นแล้วก็
ทรายแห่ทรายเพิ่นก็สิก่อขึ้นทำนองนี้เนาะ
ก่อแอลขึ้น
เท่าที่คูณไว้โอ้ก็ถือว่าคักเด้นี่พี่น้องเอ้ย
สิเทพื้นนำบ่ น่ะ
ต้องได้เทอยู่แล้ว
ต้องเทเนาะ
แม่นเท
เอาดินเข้า
คือกันพี่น้องเอ้ย
เป็นห้องเลยครับ
ห้องน้ำห้องหนึ่งแม่นบ่
โดย
โอ้นึกว่าสองห้องน้ำ
ห้องน้ำพร้อมด้วยห้องครัว
ก็คักคือกันพี่น้องเอ้ย
เคยนอนนี่อยู่ป่ะอาจารย์
เคย
พันอยู่บ่นอน
ฝันบ่น้อง
ลางมื้อก็พันลางมื้อก็บ่พัน
พันเห็นผู้บ่าวบ่
บ่
พันยังจ้ะ พันทั่วไปนี่
โดย
อ๋อคิดว่าพันเห็นหน้าผู้บ่าวลอยมาตาม
บ่มีผู้บ่าวสิฝันเห็นผู้บ่าว
<laughs> บ่แม่นเนาะ อย่ามาคิดไปแล้วก็พันไว้คิดมักเขาแต่เขาบ่มักก็มี
เออ แม่นบ่ มักฝ่ายเดียวบ่ ฮักข้างเดียวบ่จอยบ่เว้าน้องหนิงฮักข้างเดียว บ่แม่นดอกเนาะน้องหนิงเนาะ
มันนี่ว่าบ่มีคนคุย โทรศัพท์ก็บ่ได้เล่นบ่หรือว่าบ่มีคนคุยนี่
บ่ได้ดิ้น
บ่ได้ดิ้นบ่น้องละ
โดยมันเสียแล้ว
มันเสีย
โอ้
โทรศัพท์เสียแล้ว
เอาแล้วไผลักนะ ฮะ <laughs> มันไผลักโทรศัพท์
ไผสิรักมันตาย
โอ้มันตาย
โดย
คิดว่ามันเสียนี่นึกว่าคนเอาไปดอกอย่างชั้นอย่างซี่บ่แม่นเนาะ เสียแต่ดนแล้วบ่
โดนเติบแล้ว
อ๋อบ่อยากลิ้นคือหมู่บ่ใช่บ่มันเสียแบบนั้น
จักดิ้นอยู่
แต่มันบ่มีเนาะ
โดย
อืม
แบบว่าเรามันบ่ได้ค่อยดิ้นค่อยนั่นมันก็เลยแบบว่าธรรมดาเนาะ
โดย
แบบว่าเราก็ได้อยู่ได้บ่ได้ซีเรียสหั้นนะถ้าคนเคยดิ้นนี่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย คือพ่อแพทย์นี่เว้าตามตรงเว้าด้วยความซื่อแบบว่าบ่ได้เล่นนี่บ่
บ่มีก็บ่ดิ้น
นอนบ่หลับ
ได้อีหลีนอนบ่หลับอีหลีพี่น้อง
ถึกปีนอยู่หัดชามเทื่อยังบ่หลับ
แม่นหรือว่าขาดบ่ได้อีหลีก็ต้องให้จับแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
เว้าง่ายๆ
เคยดิ้นก็ขาดบ่ได้
แม่นต้องได้เล่นต้องได้จับต้องได้เบิ่งหั้นนะต้องได้เลื่อน เบิ่ง ข่าวเบิ่งหยังในโทรศัพท์เนาะ เป็นน้องหนิงเพิ่นบ่ได้ค่อยเล่น กกไม้ ต้นดอกหมอกดอกไม้นี่ผู้ใดเอามาปลูกนี่น้องหนิงบ่
เขาอีพ่อ
อืมก็พ่อแม่เนาะ
โดย
ก็หลายๆคนเพิ่นก็มาปลูกเนาะ
ต้นมะฮุ่งนี่ก็เจ้าบ่ปลูก
ในไสต้นบักม่วงน่ะเป็นหมากแล้วที่ปลูกกับบ่าวเวียงน่ะ
อีแม่ปลูก โอ้ยทางหลังเรือน
เป็นดอกบ่
เป็นหมากแล้ว
เป็นดอกแล้ว
โอ้ ยามเป็นหมากนี่ต้องก้อยแจ่วคักๆเด้นี่ เดี๋ยวชวนบ่าวเวียงมาก้อยแจ่ว เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย ย้านกินแต่ดอกย้านหมากบ่มี
รดน้ำอยู่บ่ล่ะ
รดคุมื้ออยู่
โอ้ยรดหมากจับอยู่ดอก เพราะว่ามันได้กินน้ำกินใน อันนี้จะเป็น ทางไหนเอามาใหม่คือว่า พ่อน้องอัน
พ่อน้องดาวเพิ่น
พ่อน้องลาว
โดย
โอ้ที่ว่าอัน ผู้ใหญ่จากอันพ่อน้อง จากบ่บุญสาละวันบ่แม่น
แม่นอยู่แต่ว่าพ่อน้องดาวเพิ่นเอามาแก่มาให้เพิ่น
โอ้ พ่อน้องลาวเพิ่นออกไปแก่เนาะ
โดยเพิ่นเฮ็ดงานอยู่นี่เด้บ้านแม่ยาง
แก่อยู่บ้าน บ้านแม่ย่างนี่ก็เลย
เพิ่นสั่งอยู่หั้นก็แก่มาส่งให้เพิ่น
โอ้ โอ้ลงมาลงเลย
โดย
อืม มักอยู่พี่น้องเนาะ
ไม้ก็เส้นหนาอยู่เลยเป็นไม้ยาง
แม่น ถือว่าคัก
อืม
เนาะพี่น้อง
เชื่อไม้งามอยู่
แม่น <coughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยอากาศ มันเย็นมันหนาวลมหนาวพี่น้องเอ้ย
อืมหนาวบ่
แม่นเป็นหวัดเป็นไอว่าซั่น
หนาวบ่น้องหนิง
หนาวอยู่
เนาะ
อืม
โดย
คิดว่าน้องหนิงบ่หนาวดอก
หนาวคือกันหั้นแหละ
อืม
หมอบ่บ่อยสิบ่หนาวดอกเนาะเพราะเรามีผู้เนาะ
แม่น
เรามีผ้าห่มกางคน
น้องหนิงก็หาวเด้อ
มันบ่มีนี่แหละ
หาอยู่บ่น้องหนิงซุมื้อนี้
อืม
บ่ได้หาคันมันมีก็เอา
บ่ได้หามันมีก็เอาสิเอาได้ไหนบ่หามันสิมี
มันหายากเนาะมันบ่คือไปแย่งไข่มดแดงแน่เนาะ
โดย
มันสิหาง่าย
แม่น
จะไปหาไงอ่ะถือคนตาบอดตาหูหนวกเอาก็สิเอาบ่ซะ เอาบ่
บ่เอาแล้วเนาะ
ไผสิเอาเนาะน้องหนิงเนาะ สิเอามามันยาก
สิเอารุ่นใดวะนี่ ฮะ เอารุ่นใดแล้ว คิดว่าในใจนี่
ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่
เป็นอ้ายบ่ประมาณส่ำรุ่นอ้ายนี่เนาะ
โดย
30เนาะ
แม่น
เพราะเพิ่นรู้จักความแบบว่ารู้จักอันนี้นะ แบบสร้างสาว่าซั่นซะ
มันจะควงไม่ต้องเอาแบบรุ่น
รุ่นน้องรุ่นนั่นนี่แบบที่ว่าแบบบ่สิพากันเฮ็ดกันกินแบบบ่สร้างบ่สาหรือว่าบ่เฮ็ดบ่หานะมันสิไปกันบ่รอดนะน้องหนิงเพิ่นเลยคิดว่าเอารุ่นใหญ่ๆแน่เนาะ
โดย
40ขึ้น
จักแหล้วรุ่นเท่าใดแล้วก็
เอา40ขึ้นเนาะ40 ลง
ลองเบิ่ง เนาะน้องหนิง
โดย
ลองทักลองอันนั้นมาเบิ่งหั้นแหละพี่น้อง
ทักในไหนโทรศัพท์ก็บ่มี
โอ้ พี่น้อง
ได้แต่คุยนั่นแหละเนาะ
ซุมื้อนี้ก็อยู่เป็นผู้สาวอยู่ในนาผู้สาวแต่ว่า
แม่น
อยู่ตามวิถีชีวิตอยู่บ้านนอกบ้านนาเราเนาะ
แม่น
บ่ได้ลมบ่าวทางใดพี่น้องเอ้ย บ่มีบ่าวทางใดมาจีบมาลมซุมื้อนี้ก็ได้
รถเที่ยว ตลอดป่ะน้องนี่
แม่น
เพราะว่าหนทางเนาะ
โดย
เรือนไผซะน้องหนิงเรือนหลัง
และ
เพื่อนนั่นลูกมีตู้แซวหั้นแหละ
โอ้เพิ่นได้มาปลูกอยู่นาเนาะ
เพื่อนสาวกองเพิ่น
นาเพิ่นเนาะ
โดย
โอ้ หลังใหญ่พี่น้องเนาะ เฮ็ดหยังบ่แล้วเนาะ
เพราะว่าทางนี้มันลัดมันสิสะดวกสบายกว่า มันสิใกล้กว่าเด้
แม่นเนาะ
ถ้าไปเพราะมันก็จะโค้ง
ถ้ามาทางนี้นี่มาบ่ได้เนาะน้องหนิงเนาะ
บ่ได้เพิ่นเฮ็ดรั้วตันไปแล้ว
โอ้ แต่ว่าเสียที่แต่นั้นน้องหนิงบ่ฮอดพุ่นเนาะ
โดย
มันเป็นดินไปทางฝั่งนั้น
ดินนาเขาเจ้าหั้นแหละ
โอ้ถ้าน้องหนิงซื้อฮอดพุ่นน่ะแม่นคักเลย
เชื่อไหมน้องนี่
เฮ็ดเรือนอยู่พุ่นแล้วออกติดทางพุ่นเลยคักเนาะพี่น้อง
บ่มีเงินซื้อนี่แหละ
แต่ส่ำนี้ก็โอเคเนาะน้องหนิงเนาะ
โดย
ออกไปนี่ ยามฝนก็สิได้ออกไปทางนี้คือเก่าทางนี้มันเป็นตมแรงเนาะ
โดย
อืม
ยามผลก็ลำบากแน่น้อยนึง
ลำบากแน่พี่น้องเอ้ย
ขันยามแบบนี้มันก็ สบายแบบนึง
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยผู้สาวบ้านๆเด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดสิมาสนใจผู้สาวบ้านๆน้องหนิงพี่น้องเอ้ย
น้องนี่จะพาไปแย่ไข่มดแดงคือเก่า ไข่มดแดงครบอ้าย
แม่นบ่ จักคบผู้ใดแล้วเนาะน้องหนิงเนาะ
โดย
ไปนำกันมันคบเบิดนั่นแหละมดแดง พี่น้อง บ่จ้อยมีหยังสิถามน้องเพิ่นอยู่บ่บ่จ้อย
เชิญพ่อแพทย์ถามเลย <laughs> พ่อแพทย์เราไปแน่
บ่จ้อย
บ่ใจแค่ มาเสริมให้
บ่ถามนำกันพี่น้องเอ้ยบ่จ้อยก็ได้
ถามอยู่บ่แม่นว่าบ่ถามเนาะ
บ่ได้ปลูกผักปลูกหยังบ่น้องหนิง
ปลูกอยู่
ปลูกมะโม่บ่
ปลูกทางนั้นบ่
แม่น
ปลูกหยังไปแตงโม
ปลูกผักบัวนี่แหละเอาพริก
ผักบัว
โดย
ปลูกแบบว่าผักที่ว่าเราเคยแบบเรากินตามชีวิตประจำวันเนาะ
แม่น
ผักบัวผักหอมแบบนี้นี่พี่น้องเอ้ย
บ้านผักบุ้งมันก็บ่ออก
ผักบุ้งบ่ออก
โดย
ดัดเทียงน้อยนะไผนอน
แต่ว่าอยู่บ้านเรานี่เราสิปลูกกินเองแบบ
บ่มี
ส่วนหลายก็บ่อยากค่อยใช้เคมีเนาะเราสิใช้ฝุ่นคอกฝุ่นหยังก็
โดย
ดีไปอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เราบ่ได้อันนั้นส่วนผักในตลาดซื้อในเขาเจ้าก็อาจจะเขาเจ้าก็ต้องใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยเนาะ อาจจะมีเคมีอยู่เพราะว่าผักมันก็ถ้าบ่ใส่มันบ่งามเดะ ถ้าใส่ เนาะพี่น้อง เรา ซื้อก็ได้หั้นนะเว้าง่ายๆซื้อก็ได้ปลูกกินเองก็ง่ายหั้นนะอยู่บ้านเรา เรามีที่เว้าง่ายๆซะเราก็ปลูกว่าซั่น เนาะพี่น้องเอ้ย ดิบเข้าในเรือนนี่คือสิอุ่นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่น
ลมบ่ได้พัดเลยเนาะ
บ่พัด
น้องหนิงบ่ออกมาจากเทือ
ออกคือกัน
<laughs> เดี๋ยวรีบกับเพื่อนแล้วบ่ออกมาจากเทือ
คือสิพัดกว่านี้นะพี่น้องเอ้ยคือสิ อุ่น
ผล
แต่ว่าข้างนี้เพิ่นบ่ได้ตีแป้นนั่นเนาะ
โดย
เพิ่นยังสิใส่อันนั้นเด้สิก็ออกมันก็กว้างบ่เต็ม
บ่ส่อง
อ๋อช่องลมนะบ่
เขาเจ้าบ่ได้ มีช่องลมเพิ่นบ่ตีไม้โซล่าอีก อันนี้ก็คือสร้างอยู่ สร้างบ้านเราเด้พี่น้องก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดงามอยู่เนาะสุดยอด สร้างถือว่าสร้างแล้วอยากงามหมดซุบ่อนนั่นแหละพี่น้องผู้สร้าง ว่าง่ายๆซะ
กระเบื้องสีนี้บ่ข้างในกันเลย
โดยสีเดียวกันนี่แหละ
อ๋อ
เดียวกันหมด งามเนาะ
สีหิน
แบบขี้หินแบบสีแบบ อันนี้ดีแจ้งหูแจ้งตาดี ว่าง่ายๆซะ
สันติทู
หมดจักแก๊สน้องหนึ่ง กระเบื้อง
บ่รู้นำเพิ่นบ่ได้เบิ่งนำเพิ่นนะ
บ่ฮู้ บ่ได้ถามเนาะ
โดย
ไม่ได้ถามเพิ่นเบิ่ง
น้องหนึ่งบ่ได้ถามว่าซั่นก็
เพิ่นก็คือสิเอามาหลายเพราะว่ามันเหลือนำโดย
เหลือบ่ อ๋อเพิ่นสิสั่งมาเผื่อตัวนี้เนาะ
อิหยังนั่นนะ
เอาบ่
ไปชังกันนะ
เสน่ห์
จากไปชัง
จักมันหยังได้ บ่เหลือ
จากไปชังบ่ได้บอกเนาะเอาไปโลโลเล่ๆไปสิไปเอา
น้องหนิงบอกได้เด้
ให้เจ้าเสียเสน่ห์
เออ ออกไปซั่นแหล้วบ่จ่อย
ค่ำแล้วน้องหนิงก็สิกินข้าวแล้วก็เมื่อบ่น้องหนิงเมื่อบ้าน
โดย
คิดว่าถือทิพข้าวเมื่อกินน้ำเพื่ออยากตอนกลางคืน
บ่ได้ถือกินแล้วก็มื้อ
อืม
เมื่อใดเมื่อค่ำก็นึ่งข้าวเฮ็ดกินหั้นแหละ
อืม
เอาไปกินเนาะ
โดย
เมื่อนอนบ้านเมื่อนอนคนเดียว
ยันว่า ให้เขาเมื่อชงแล้วก็ให้เขากลับมา
พี่น้องเนาะ
บ่
ตอนเช้าก็มาแต่เช้าบ่
มื้อก็สวยนี่มันหนาวเด้
มันหนาวจักโมง
ฮอดว่า 10 โมง
บ่ฮอด
8 โมง
8 โมงปลาย
อืม
กะว่าแดดออกเนาะ
โดย
ย่างมาก็ได้ บ่คันว่าเช้านี่เนาะ
มื้อใดหนาวนี่ก็สิช่วยเพิ่นแหละสิได้ออก <laughs>
มันก็นะ
ยังออกมา อากาศหนาวพี่น้องเอ้ยปีนี้บ่คือปีแต่ก่อนปีเก่านี่ปีกายนี่ยังว่าบ่ได้หนาวส่ำนี้ปีนี้ถือว่าหนาวแรง อยู่พอสมควรล่ะ
แม่น
เนาะบ่จ้อย
แม่นแม่น
เอ้าพี่น้องเนาะถ้าว่าผู้ใดยังสนใจน้องหนิงก็ ติดต่อมาพี่น้องเอ้ย สิติดต่อน้องหนิงให้พี่น้องเอ้ยเนาะน้องหนิงยังโสด
อืม
ตอนนี้ก็ได้ยังบ่มี
แต่น้องเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เท่านั้นแหละ
แม่นยังบ่มีคู่ยังบ่มีคู่ที่ว่ามาจับจอง
อืม
ว่าซั่นเนาะ ยังบ่หมานว่าซั่น
อืม
ติดตามนำกันพี่น้อง ผู้ใดสิได้เป็นผู้โชคดีเนาะพี่น้องเอ้ย
ลุ้นนำกันเนาะ ผู้โชคดีคือ สิเป็นคนหนุ่มหรือคนเฒ่า รอลุ้นนำกันอีกทีหนึ่งเนาะ
แม่น เอาโอเคเนาะบ่ใจเนาะ
เลยเลยเลย
สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลา ไปก่อนพี่น้องเนาะเพราะว่า อากาศ หนาวก็สิได้เมื่อ หามน้ำอาบในก่อนพอแพทย์ก็ได้ค่อยค่ำลงแลงแหละเนาะพี่น้องเอ้ย
อืมคืออาบแต่เว้นแท้
โอเว้นแล้วพี่น้องเนาะเพิ่งมื้อฮอดก็ค่ำ น้องหนิงก็สิได้เตรียมเครื่องเตรียม ของเตรียมอิหยังก็สิได้เดินทางเมื่อบ้านอีกเนาะ
โดย
อืม เตรียมทิพข้าวทิพน้ำเพื่ออยากจะเลิก
เอา แม่น มื้อหน้ามื้อในถ้าผ่านมาเราก็จะได้เข้ามาอัปเดตหรือว่า เข้ามาเยี่ยมยามน้องหนิงอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะ
แม่น ขับมาลิ้นมาหัวเนาะมาพูดคุย
แม่น มาหัวมาพูดคุยกับน้องหนิงอีก เนาะน้องละ
โดย
ได้มานี่ก็เป็นจั่งใด
อืม
ดีใจมีผู้มาหา
ดีใจบ่
อืม
โดย
เนาะพี่น้องเอ้ย น้องหนิงเพิ่นก็ดีใจ
แม่น
ให้เฮามาให้เฮาก็ดีใจคือกันเนาะพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาก็เห็นก็ แต่ว่าทุกคนก็แบบว่าอยู่ดีมีแรงหั้นนะยิ้มแย้มแจ่มใสเบิดทุกผู้ทุกคนก็ถือว่าดีใจพี่น้องเนาะ
อื
นะมีความสุขเบิดสุขทุกคนนะครับเอาโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม
ก็ติดตาม
เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อน้องแฝดในเด้อพี่น้องเนาะได้ติดตาม
โด ย
ทำคลิปอีกต่อไปพี่น้องเอ๋ยเนาะโอเคน้องละสบายดี
สบายดี
สบายด
สบาย
ี